สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องหลักสำคัญในการเลี้ยงลูกนะคะ ที่พี่กัลไปอ่านมานะคะ จากวารสารนะคะ จากหนังสือแม่และเด็กนะคะ โอ้ นานมากเลยนะ ปี 2550 ซึ่งไปเจอมานะคะ โดยคุณหมอกมล แสงทองศรีกมลนะคะ เชื่อไหมว่ามัน 15 ปีแล้ว แต่พี่ว่ามันยังสำคัญอยู่นะคะ สำหรับหลักในการเลี้ยงลูกนะคะ 9 ข้อนะคะ พี่กัลก็ไปอ่านมาแล้วก็สรุปมาให้ 9 ข้อนะคะ ข้อแรก ในการเลี้ยงลูกนะคะ ให้แสดงความรักนะคะ ให้ลูกรู้ แสดงความรัก แสดงออกถึงความรักที่มีต่อลูก ให้ลูกรู้ เชื่อไหมว่าพี่กัลก็เคยเจอบางบ้านนะ ที่พ่อนะ ส่วนใหญ่แม่ไม่ค่อยมีปัญหา มีที่พ่อ ไม่ค่อยแสดงความรักกับลูก มันเกิดความเหินห่างนะคะ ทีนี้ด้วยความที่เรารู้แหละว่าพ่อแม่ทุกคนย่อมรักลูกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ แต่ด้วยวัฒนธรรมต่างๆ อย่างลูกสาวกับคุณพ่อเนี่ย การแสดงออกความรักอาจจะแบบว่า ไม่เต็มที่คุณด้วยแบบไม่เต็มที่เนาะ ก็เลยแบบไม่ค่อยแสดงออก ยิ่งพอลูกโตเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็ยิ่งไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ซึ่งจะบอกว่าให้เราแสดงออกกับลูกไปเถอะค่ะ ไปจนถึงลูกโตจนเขาไม่อยากให้เราแสดงความรักอะนะคะ ลูกวัยรุ่นยิ่งต้องแสดงความรัก ให้เขารู้ว่าเราอะรักเรานะคะ เพราะช่วงวัยรุ่นเป็นวัยที่เปราะบางนะ พี่กัลมองนะคะ อย่างพี่กัลตอนนี้มีลูกคนโตวัยรุ่นนะคะ คุณพ่อเขาก็จะแบบว่ายังกอดลูกสาวทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาอยากให้ลูกเนี่ยรับรู้ถึงความรักที่มีนะคะ เพราะวันหนึ่งเดี๋ยวเขาไปเรียนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีโอกาสแสดงความรักต่อเขาเนี่ยน้อยแล้วนะคะ แล้วการที่เราแสดงความรักกับเขาไม่ว่าจะเป็นการโอบกอด การชื่นชมนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกแบบ ซาบซึ้งนะคะ แล้วก็มีความสุข แล้วก็รักพ่อแม่นะคะ หลักการที่2ค่ะ อยากจะบอกคือครอบครัวที่มีความสุข พ่อแม่ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีกับลูกน้อยค่ะ นะคะ เพราะว่าถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันนะคะ เถียงกัน ขัดแย้งกันทุกเรื่องเนี่ย ไม่เป็นไปทางเดียวกันนะคะ ลูกก็จะ ครอบครัวจะไม่มีความสุข ลูกเขาก็รับรู้ได้ นะคะ ต่อให้เราต่างคนต่างรักลูก ทุกคนต่างมีเหตุผล แต่เราแสดงออกในการเถียงกัน ไม่ลงรอยกันเนี่ยค่ะ ครอบครัวจะไม่มีความสุขนะคะ การเลี้ยงลูกก็ส่งผลต่อการเลี้ยงลูกค่ะนะคะ ลูกเขาก็ซึมซับบรรยากาศแบบพ่อแม่เถียงกันทะเลาะกัน เอาจริงๆเวลาที่เราตกลงอะไรกันไม่ได้เนี่ย พี่ว่าเราควรจะ ไปแยกไปคุยโดยที่ไม่ให้ลูก แบบได้ยินหรือเห็นนะคะ 3ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีความเข้าใจในพัฒนาการเด็กสำคัญยังไงนะคะ พัฒนาการลูกน้อยนะคะ ในแต่ละช่วงวัยมีความหมายนะคะ ไม่แค่บ่งบอกถึงการเจริญเติบโตเท่านั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังต้องรู้เพื่ออะไร เพื่อติดตามประเมินภาวะผิดปกติที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้แก้ไขทันท่วงทีค่ะ เนาะก็พยายามศึกษาหาความรู้สังเกตจดบันทึกนะคะ เกี่ยวกับพัฒนาการลูกนะคะ ถ้าพบความผิดปกติให้ไปปรึกษากุมารแพทย์นะคะ หรืออนามัยใกล้บ้านก่อนนะคะ โดยนะคะอาจจะใช้เล่มนี้ได้นะคะ คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยมีให้ดาวน์โหลดนะคะ พิมพ์ชื่อนี้เลยแล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ชื่อนี้มันจะมี พิมพ์ชื่อนี้ใน Google มันจะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดนะคะ เราจะเอาไว้ใช้ประเมินจดบันทึกพัฒนาการลูกว่าอันนี้ทำได้แล้ว อันนี้ทำได้แล้วเนาะ 4ค่ะ เลี้ยงดูลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางครั้งก็เข้าใจค่ะบางทีคุณพ่อคุณแม่ทำงาน อยู่ฝากลูกไว้กับคนเลี้ยงหรือว่าปู่ย่าตายายเนาะแล้วก็กลับมาตอนกลางคืนตอนเย็นเราก็อารมณ์แบบเหนื่อยล้าอยากนั่งพักยิ่งใครที่แบบงานหนักๆเนาะเราก็อยากนั่งพักอยากนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นเกมนั่ง ดูซีรีส์อะไรของเราไปนะคะ พี่กัลอยากจะบอกว่าให้คุณแม่คุณพ่อนะคะไม่ใช่แค่ให้คนเลี้ยงเราไปพักนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ยอมเหนื่อยค่ะยอมเสียสละเวลาส่วนตัวตรงนี้ที่กลับมาบ้านน่ะให้กับลูกมากที่สุดนะคะ อดนอนอดยอมเหนื่อยนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่กับลูกเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างพ่อแม่นะคะให้กับลูกน้อยนะคะเราเองก็จะได้รู้จักตัวลูกมากขึ้นรู้จักนิสัยใจคอลูกว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะหรือแม้แต่ตอนที่เขาป่วยเราก็จะเป็นคนสังเกตหรือว่าดูอาการลูกได้อย่างท่วนทีบางทีก็เจอเหมือนกันพ่อแม่พาลูกมาหาหมอ ปรากฏว่าคนที่รู้อาการลูกทุกอย่างคือคุณยายหรือว่าคุณที่เลี้ยงไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ที่พี่กัลเคยเจอก็มีนะคะก็อยากให้เราสละเวลายอมเหนื่อยเนาะอันนี้ไม่ค่อยกังวลคุณแม่ส่วนใหญ่ยอมเหนื่อยอยู่แล้วที่จะยอมเหนื่อยในการเลี้ยงลูกเนาะทำงานมาเหนื่อยแค่ไหนต้องหาเวลาอยู่กับลูกให้ได้มากนะคะให้มากที่สุดคนที่ลูกอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ต้องมีวิดีโอคอลคุยกับลูกหรือพยายามกลับบ้านไปหาลูกเนี่ย ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ พี่กัลจำได้ว่าตอนที่พี่กัลเลี้ยงมีลูกคนโตพี่กัลฝากลูกไว้กับต่างอำเภอนะคะอยู่กับยายพี่กัลไปกลับทุกวันเลยค่ะ ตื่นตีสี่ตีห้าเพื่อออกจากบ้านเตรียมตัวออกจากบ้านมาทำงานที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยไปกลับอย่างเงี้ยทุกวันนะคะเราฝากลูกไว้กับยายตอน3เดือนเนาะแล้วก็แต่เราทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะพอถึงช่วงเวลานึงลูกประมาณ2ขวบกว่าก็เอากลับมาเลี้ยงเองเนาะอันนี้คืออยากจะบอกว่ายอมเหนื่อยในการเดินทางบางคนอยู่คนละจังหวัดไปเสาร์อาทิตย์ได้ก็ไปไปวันหยุดได้ก็พยายามไปนะคะ5ค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้พี่กัลนิดนึงนะคะ5ค่ะเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตนเองให้กับลูกนะคะ ความเชื่อที่บอกว่าชมเดี๋ยวเหลิงนะคะ อาจใช้ได้ไม่ดีนะคะ เราจำเป็นจะต้องชื่นชมลูกในเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเขาทำความดี เราก็ต้องชื่นชมนะคะ หรือเขาทำอะไรได้ด้วยตนเอง เราก็ต้องชื่นชมนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูก เขาก็จะยิ่งมีรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ 6 ค่ะ ให้อิสระตามวัยและให้โอกาสในการตัดสินใจค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรบังคับลูกนะคะ เราควรให้ลูกได้คิดนะคะ แล้วก็ลองตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยเราก็ให้ตัดสินใจเนี่ยตามวัยเนาะ หมายความว่า อย่างเช่น พอลูกเริ่มโตหน่อย ประมาณ 4-5 ขวบเนี่ย ลูกพี่กันน่ะ เขาจะชอบเลือกเสื้อผ้าเอง ทั้งๆที่บางชุดเนี่ย เสื้อกับกระโปรงไปด้วยกันไม่ได้ เราก็ต้องยอม บางอย่างกระโปรงบางตัวเนี่ยไม่ได้ถูกใจเราเลยนะคะ แต่เขาอยากใส่อะ ทำไงอะ ก็ให้เขาใส่ เพราะว่าเรามีการตกลง เช่นกระโปรงตัวเนี้ยมันเริ่มสั้น แต่เขาชอบมาก พี่ก็จะบอกเขาว่า โอเค ถ้าอยู่บ้านแม่ให้ใส่นะ บอกเหตุผลเขาเนาะ เดี๋ยวถ้าแต่ไปข้างนอกเนี่ยหนูต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันโป๊แล้ว กระโปรงตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย พยายามบอกเขา แล้วก็แบบ หรือบางครั้งอะ เขาก็จะชอบแบบเรื่องอิสระการตัดสินใจในบางทีในวัยในเด็กผู้หญิงอะจะเห็นชัดในเรื่องของการแต่งตัว เขาก็จะทำผมติดกงติดกิ๊บอะไรที่เราอาจจะมองแล้วมันดูขำๆอะ แต่ในวัยเด็กอะ เฮ้ย มันดีนะ ทำให้เขารู้สึกมั่นใจ มีความคิด อยากทำอะไรเราได้ทำ บางทีเอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยเขาทำไปนะคะ ภายใต้ขอบเขตที่แบบถูกต้องนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน สามารถทำได้นะคะ อย่างเรื่องเรียน อย่างลูกพี่กันเนี่ย อย่างแชร์นิดนึง ก็คืออย่างน้องจ๋าจบม.ต้น ก็จะเข้าม.ปลายเงี้ย พี่ก็ให้เขาเลือกโรงเรียนเอง โรงเรียนที่จะเรียนต่อม.ปลายเอง เพียงแต่เราเนี่ยหาข้อมูลเนาะ มาให้เขาเป็นช้อยให้เขาเลือกว่าเรียนโรงเรียนนี้จะได้อะไรแบบไหน ข้อดีข้อเสีย อันนี้จะเป็นยังไง ในที่สุดเขาก็เลือกในสิ่งที่เขาตั้งเป้า แล้วก็ตั้งเป้ามานาน เขาก็เลือกของเขาเองนะคะ หลักการที่7ส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกสามารถดูแลตัวเองได้ อะไรบ้าง ถ้าวัยเบบีอย่างกลุ่มพวกเราเนาะ วัยเบบีอย่างกลุ่มพวกเราถือขวดนม ดูดน้ำจากแก้ว จับช้อน กินข้าวด้วยตัวเอง 1 ขวบ อะไรอย่างเงี้ย คือทำได้เนาะ อะไรเงี้ย เราก็ต้องสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยแบบฝึกให้ลูกพัฒนาการตามวัยแล้วยังเป็นการฝึกความรับผิดชอบ สอนให้รู้จักกฎเกณฑ์ ระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามวัยเมื่อต้องเข้าเนอร์เซอรี่หรือว่าอนุบาลเนี่ยเขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง เช่นพวกเรื่องของการ เข้าห้องน้ำ การกัดกระดุมเสื้อ การผูกเชือกรองเท้านี่ก็จะเป็นไปตามวัยนะคะ 8ค่ะ ส่งเสริมให้ลูกรู้จักคิดอย่างมีหลักการและเหตุผล อันนี้ก็สำคัญแล้วก็จะชัดเจนขึ้นเมื่อลูก โตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ นะคะ เราต้องกระตุ้นให้รู้จักหาเหตุผลค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ส่งเสริมให้ลูกรู้จักผ่อนคลาย และหาความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ ทุกวันนี้เราอาจจะเห็น เด็กต้องไปติวกันเยอะ เพราะการศึกษาไทยเราต้องยอมรับว่ามันเรื่องของการแข่งขันนะคะ ยังไม่พอ ติวเรื่องวิชาการยังไม่พอ ความสามารถพิเศษก็ต้องมาค่ะ บัลเล่ต์ เปียโน ว่ายน้ำ อะไรอย่างเงี้ย คือมาแบบมาเต็มนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็บอกว่า เด็กจะบอกว่าพี่กัลเคยรู้สึกผิด แต่มันเป็นความผิดที่เราต้องทำ ก็คือว่าตอนน้องเนี่ยอยู่อนุบาล1 แล้วน้องต้องสอบเข้าอนุบาล2 ซึ่งจังหวัดระยองเนี่ย โรงเรียนที่ ทุกคนอยากเข้าเนี่ย มันมีน้อยนะคะ เราต้องมาติวลูกอะค่ะ เพื่อให้ลูกสอบเข้า คือแบบบางทีก็รู้สึกผิดนะ แต่พยายามแบบใช้การพี่กัลน่ะติวเอง พยายามใช้การติวที่แบบว่า ให้เป็นการเป็นเกมอะค่ะ พาเพื่อนมาติวด้วยกัน แล้วก็ให้มันเล่น มีพักเล่น มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่จะทำได้ แต่ถามว่ารู้สึกผิดไหม รู้สึกผิด เพราะวัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาติวเพื่อทำข้อสอบ สอนแม้กระทั่งเปิดชีตอะค่ะ สมมุติว่าเนี่ย บอกลูกว่าเนี่ย หนูต้องเปิดหน้า 1 2 สอนแม้กระทั่งกากบาท เพราะว่าเขาจะต้องไปทำข้อสอบแบบนั้นนะคะ คือสอนทุกอย่างเลยอะค่ะ แล้วแต่หลังจากเขาสอบได้ เราก็ปล่อยให้เขามีความเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าจะเรียนเสริมก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนแบบกีฬานะคะ กีฬาให้เขาดูเขาอยากเรียนไหม เหมือนไปเล่น เราไปเล่นกับเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็จะให้เขาทำ แล้วก็ให้เขาเลือกเอง เช่นเขาอยากบอกว่าเขาอยากเรียนเปียโน อันนี้โอเค เราจัดสรรเวลาให้เขาได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องให้เขารู้จักผ่อนคลายหรือหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ก็คือจะสังเกตนะ พี่สังเกตช่วงโควิด ลูกพี่ก็เริ่มหาความสุขกับตัวเองโดยการอ่านหนังสือมั่ง ร้องรำทำเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล่นเต้นอะไรของเขา คือเขาก็อาจจะค้นพบตัวเองด้วยนะคะ พอเขาเจอแบบอะไรที่เขาทำแล้วเขามีความสุขเนี่ย ก็เหมือนเป็นการช่วยให้เขาค้นพบตัวเองเนาะ โอเค จะบอกว่าถึงแม้ว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำไม่ได้ทั้งหมด 9 ข้อนะคะ แต่พี่กัลเชื่อว่าเราก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้เพราะเรารักลูกเนาะ เดี๋ยวต่อไปพี่กัลจะมาตอบคำถามค่ะ สำหรับ 9 หลักการนะคะ ที่นำมาฝากก็มีประมาณนี้นะคะ ที่อยากจะนำไปใช้ อยากให้นำไปใช้กัน รวมถึงพี่กัลด้วยนะคะ ซึ่งบางทีไปอ่านอะไรมาแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ เอาไปใช้ในการเลี้ยงลูกกันเนาะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ